ครับและนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ สำหรับ การดันเขาของผมวันนี้ดูบรรยากาศ โดยรอบครับ และนี่ก็คือเขาพึงนะครับ ผมจะพาทุกคนดันขึ้นเขาพึงเลยครับ เขาพึงจะค่อนข้างยาวกว่าเขาขาด เอ่อพอสมควรครับ ช่วงขาขึ้นนี่ ขาขึ้นนี่ก็ ค่อนข้างอาจมีความเสี่ยงในการถอนตอนะทุกคน เพราะอะไรถ้าเกิดว่าช่วงฝนตกเนี่ยรถเพลาเดียวเนี่ยก็ถือว่าเอาเรื่องเลยนะ ยาวสามกิโลครับขึ้นเขานี้ ตอนนี้ก็ผมก็ใส่ใช้เป็นเกียร์ออโต้ขึ้นไปแล้วทุกคน สบายๆครับ ตอนนี้ก็ผมใช้อยู่ที่เกียร์เจ็ดนะทุกคน สแกนเนีย พี สามหกศูนย์ นะ ผมจะใช้เลนสองขึ้นไปเลยนะทุกคน เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนเลนไปเลนซ้ายก็ได้เลนขวาก็ได้เนาะเตรียมการไว้ก่อน ผมจะลาก เลนสองยาวขึ้นไปเลยจนไปถึงใกล้สุดเขานะครับแล้วผมก็จะใช้ เลนขวามือนะครับ นี่ผมก็ใช้รอบอยู่ที่ พันห้าร้อย ถ้าเป็นช่วงฝนตกนี่ค่อนข้างอันตรายนะถ้าเกิดเราไม่อยู่เลนขวานะทุกคนสำหรับรถเพลาเดียวนะ เขาพึงนี่จะเป็นฝั่งเขาสองฝั่งเลยนะแล้วก็จะเป็นหน้าผาเหวเลยนะทุกคน จะเป็นเขารอยต่อระหว่างจังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดแพร่นะ ถ้าขึ้นเหนือก็จะมีการใช้เส้นทางได้สองเส้นทางนะทุกคน ขึ้นมาทางอุตรดิตถ์พิษณุโลก เพื่อจะไปจังหวัดเชียงรายหรือว่าจะไปจังหวัดน่านเนาะแต่ถ้าไปจังหวัดน่านต้องมาเส้นนี้เส้นเดียวนะแต่ถ้าเกิดว่าจะไปจังหวัดเชียงรายหรือ ขึ้นไปทาง เอ่อแม่สายแล้วก็เชียงของอะไรเงี้ย จะขึ้นได้ทางลำปางก็ได้นะจะมาทางนี้ก็ได้แต่ทางนี้จะดันสามเขาเนาะ เขาขาดเขาพึงแล้วก็เขางาวเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปทางลำปางก็จะดันแค่ เอ่อแค่ผ่านแค่เจ้าพ่อประตูผาแล้วทุกคน การขับรถขึ้นเขาเนี่ยไม่ ไม่ ไม่ค่อยเป็นอุปสรรคเท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่าเราต้องที่สำคัญเราต้องเลี้ยงรอบเครื่องไว้อย่าให้รอบเครื่องตกนะ ถ้ารอบเครื่องตกรถสะดุดเมื่อไหร่เนี่ย ทุกคนสังเกตไหมว่าทำไมรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่เขาชอบตีคู่กันขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยที่จะมีคลิปอะไรอย่างเงี้ย ทำไมถึงต้องขับตีคู่กันทำไมไม่ขับต่อกันเพราะว่ากำลังเครื่องกำลังรอบมันคนละเวกันแล้วมันมาในจุดนี้แล้วมันก็ต้อง มันก็ต้องไปคนละเลนทุกคนเพื่อการเลี้ยงรอบเพื่อจะไม่ให้เกิดการถอนตอนะที่ทุกคนเรียกกันว่าถอนตอน่ะ ต้องรักษาระยะไว้ทุกคน ถ้าเป็นรถที่ใช้รอบที่ช้ามากๆเลยก็สามารถอยู่เลนซ้ายได้นะทุกคนแต่ถ้าเกิดเราใช้ ความเร็วพอประมาณอย่างเงี้ยค่อนข้าง เร็วกว่ารถที่แบบเขาเลี้ยงรอบกันอ่ะเพราะบางคนจะขับรถพวกญี่ปุ่นอะไรเงี้ยความร้อนจะขึ้นไงเขาจึงต้องรักษา ระยะ รอบเครื่องไว้เลี้ยงรอบเครื่องไว้ให้มันอยู่ในเกณฑ์ ที่มันเหมาะสมเนาะเพื่อจะไม่ให้ความร้อนมันดันน่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่เกียร์เจ็ดอยู่นะทุกคนอ่าตอนนี้ เครื่องยนต์ก็ทำการเปลี่ยนเกียร์ให้ผมละ รันลงไปเกียร์หกแล้วทุกคน ตอนนี้รอบเครื่องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราเหยียบขึ้นไป ด้วยความเร็วอีกสักนิดนึง เดี๋ยวรอบเครื่องก็จะเปลี่ยนรอบเครื่องให้เราครับ เปลี่ยนเกียร์ให้เรา นี่ทุกคนดูบรรยากาศนี่นะครับ ผมเคยมาเกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่งนะแต่ไม่ถึงกับ ชน barrier นะตรงนี้เลยทุกคนที่ผมเกิดอุบัติเหตุนะ คือ รถเพลาเดียวแล้วยกหัวยกหางแล้วช่วงที่ฝนตกผมลงมา ไม่เร็วนะแต่คือผมใช้ช็อคเบรกไง พอเราใช้ช็อคเบรกปุ๊บหางเนี่ยดันหัวเลยแล้วผมไม่ได้เอาล้อลงไง ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราขับรถเนี่ยตอนนั้นผมก็ยังเป็นมือใหม่เนาะปกติถ้าเกิดเราขับรถ เอ่อ ไม่ว่าลงเขาหรือว่าทางปกติเนาะถ้าเกิดเจอฝนเจอน้ำเงี้ย รถที่ยกล้อเนาะเราควรเอาล้อลงนะทุกคนทั้งหัวทั้งหางเลยนะเพื่อความปลอดภัยเพื่อชะลอกำลังรถแล้วรถก็จะมีความหนืดตัว ไม่ไม่ทำให้เราเสียการทรงตัว ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุง่าย ก็ดันไปยาวๆครับประมาณสามกิโลครับขึ้นไป จนถึงจุดชมวิว เจ้าพ่อศาลเจ้าพ่อเขาพลึงนะทุกคน ผมจะถ่ายทุกคนดูตอนขาขึ้นนี้นะเพราะว่าขาลงมัน ค่อนข้าง ระยะทางไกลพอสมควร แล้วก็จะเป็นช่วงลงเนาะช่วงขาลงนี่ก็ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าอะไรเพราะว่าด้วยกำลังและระยะทางมันทำให้รถ ใช้ความเร็วมากขึ้นแล้วเราก็จะต้อง รักษา ช่วงเข้าโค้งเพราะว่าโค้งมันจะเทเนาะ ด้วยน้ำหนักแรงเหวี่ยงเราก็จะต้องรักษาความสมดุลไว้ เดี๋ยวคันหน้าเขาก็จะเปลี่ยนมาเลนเราเราก็จะต้องไปเลนขวาแล้วทุกคน เพราะช่วงนี้จะเป็นช่วง จะถึงจุดชมวิวแล้ว นี่ครับ ผมก็จะอยู่เลนขวาเลยนะทุกคน นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นวิวบรรยากาศ ด้านบนของยอดเขาพลึงนะครับ ผมก็จะกลับไปเลนกลางเหมือนเดิมเพราะว่าคันนั้นเขายังไม่เปลี่ยนเลนมาเนาะผมก็จะเผื่อเลนให้เพื่อนร่วมทางเนาะ เผื่อเขาจะเปลี่ยนเลนซ้ายเลนขวาเขาจะได้ เอ่อไม่เสียกำลังรถเนาะเขาจะได้เปลี่ยนได้สะดวกสบาย นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิว ของเขาพลึงนะทุกคน โอ้โหรถคันนี้เลี่ยมจัง นี่ทุกคน เรามาจากข้างล่างนู้นเลยนะทุกคน ก็ค่อนข้างสูงนะสูงเลยทีเดียวไม่ใช่ค่อนข้างหรอกสูงเลยสูงและชัน นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นจุด ชมวิวนะครับจุดจอดชมวิวก็จะมีร้านค้าต่างๆโอ้โหคันนี้ยังเลี่ยมเลยทุกคน อุ้ยสวยมากเลย นี่ครับนี่จะเป็นร้านค้านะทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาเนาะแล้วก็พี่ๆน้องๆที่เคยมาแล้วก็จะได้แนะนำกันถูกเนาะเผื่อ เป็นประโยชน์กับทุกคน นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อ เขาพลึงนะครับ ศาลเจ้าแม่นางแก้วศาลเจ้าพ่อเขาพลึง นี่เราก็จะเข้าเขต จังหวัดแพร่นะทุกคนจะเป็นช่วงเขารอยต่อ จังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็จังหวัดแพร่นะทุกคนช่วงนี้จะเป็นทางลงเขาที่ค่อนข้างยาวทุกคน ช่วงนี้แหละสำคัญขาลงนี่แหละไอ้ขาขึ้นอ่ะไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่าขึ้นเขาอ่ะมันถ้าเราอยู่ถูกเลน กับใช้เกียร์ที่เหมาะสมรอบเครื่องที่ ดีอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราได้ขึ้นเขาได้สะดวกสบายถ้าเกิดไม่มีสิ่งแวดล้อมหรือว่าอะไร ถนนลื่นหรืออะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราขึ้นเขาโดยที่แบบว่าไม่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 เสี่ยงมากไม่เสี่ยงอันตรายมาก แต่ถ้าเกิดเจอฝนนี่ก็เสร็จเหมือนกันนะสำหรับรถเพลาเดียวเนาะ ก็ค่อนข้างจะอันตรายพอสมควร และนี่ก็จะเป็นช่วงขาลงนะทุกคน ใช้ระยะเวลาค่อนข้างพอสมควร จนไปถึงแยก ที่จะไปแพร่นะทุกคน อันนี้ผมก็จะใช้ช็อป ช็อปหนึ่งค่อยๆลงไปแล้วทุกคน จะรักษาความเร็วไว้ทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ความเร็วหกสิบเนาะ พอรถมันเริ่มเร็วมากๆ ผมก็จะใช้ ช็อปที่สองเนาะ ไฟเขียวก็จะโชว์เตือนเราอย่างนี้ว่าเรากำลังใช้ช็อปอยู่ รถยุโรปจะดีอย่างนึงครับ ช็อปค้างไว้เลยได้ครับทุกคน แต่ถ้าก็เป็นรถญี่ปุ่นบางรุ่นก็ไม่สามารถช็อปยาวได้นะ ต้องช็อปปล่อยเหยียบเบรกช่วย ไม่ว่ารถอะไรก็ขับช้าๆครับ จะได้ปลอดภัยเรา นี่แหละครับ และนี่ก็คือเขาพลึงนะครับ ประมาณนี้ทุกคน วิวก็จะสวยๆหน่อย ภูเขาล้อมรอบ